สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านนะคะนี่ค่ะ เตรียมจัดส่งนะคะ เสื้อคอเชิ้ตค่ะ เสื้อคอเชิ้ตนะนี่ค่ะ สวยๆเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะอก 48 นะคะ อก 48 นะคะ ส่งนะคะ คุณพี่วีระชัยนะคะ คุณพี่วีระชัยจากจังหวัดยะลานะคะนี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ คุณพี่วีระชัยรอรับได้เลยค่ะนี่ค่ะ ราคานะคะ ตัวนี้มันอกสันอก 48 เนี่ยมันจะต้องใช้ผ้าเพิ่มนะคะ ตัวนี้นะคะจะราคาอยู่ที่ 690 บาทนะคะ ปกตินะคะ เสื้อคอเชิ้ตแบบนี้จะราคาอยู่ที่ 590 บาทใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นไซส์พิเศษนุ่นก็ต้องขออนุญาตบวกเพิ่มนะคะ เนื่องจากมันต้องใช้ผ้าถึง 2 ผืนนะคะ อันนี้อก 48 นะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหาเสื้อลายขอนะคะนี่ค่ะ เสื้อลายขอนะคะ คุณภาพพรีเมียมนะคะ ราคาประหยัดนะคะ ราคาพิเศษก็ทักเข้ามาหาทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ add ไลน์เข้ามานะคะ MALI 0416 หรือว่าโทรเข้ามาได้จ้ะ 089 041 6008 ได้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าสะดวกนะคะ สะดวก เป็นแบบโอนเงิน หรือว่าเก็บเงินปลายทางก็แจ้งทางร้านเราได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นกรณีงานสั่งตัดนะคะ จะต้องมีมัดจำการตัด 300 บาทนะคะ มัดจำนะ มัดจำโอนมัดจำ300 บาทนะคะ ส่วนอีกอย่างคุณพี่วีระชัยเนี่ย เก็บเงินปลายทาง 390 เนาะ เก็บเงินปลายทาง 390 เนื่องจากคุณพี่น่ะจ่ายมาแล้ว 300 นะคะ เพราะว่าการสั่งตัดเสื้อนะคะ ทุกครั้งจะต้องมีการเก็บมัดจำ 50% นะคะ คุณลูกค้าค่ะ บริการจัดส่งฟรีให้เลยจ้า นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นสีส้มอิฐนะคะ คุณลูกค้าค่ะ สีส้มอิฐนะ ของทางร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ ขออนุญาตเรียกว่าสีส้มอิฐนะคะ ขออนุญาตเรียกว่าสีส้มอิฐนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สั่งซื้อเข้ามานะคะ แจ้งสีเข้ามาได้เลยนะคะ ว่าสีส้มอิฐนะคะ อกเท่าไหร่ก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะ รุ่นนี้จะเป็นของคุณผู้ชายนะคะ สีส้มอิฐอก 48 นะคะ คุณลูกค้านะคะ คุณพี่วีระชัยจากจังหวัดยะลานะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่ให้ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ ได้ตัดเสื้อนะ ให้คุณพี่ได้สวมใส่วันผ้าไทยเนาะ วันผ้าลายของวันพฤหัสบดีนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่มองหานะคะ ที่กำลังตามหาเสื้ออยู่นะคะ เสื้อลายขอนะ ยินดีมากๆเลยนะคะ เผื่อได้เห็นนะคะ ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยเป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์ด้วยนะ กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งให้นุ่งด้วยนะจ๊ะ คุณพี่เนาะผู้ชายนี่ค่ะ นุ่งก็มีของขวัญปีใหม่เล็กๆน้อยๆนะคะ มอบให้กับคุณพี่ด้วยนะคะ พี่ขานี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระเป๋าผ้าขาวม้านะคะ ผลิตภัณฑ์จากชุมชนนะคะ ขอบพระคุณนะคะ ขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะ สั่งเข้ามาได้เลยนะคะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ ยินดีให้บริการคุณพี่ทุกท่านเลยนะคะ มาสั่งเสื้อตัดเสื้อกับทางร้านแม่มะลิผ้าไทยได้เลยจ้า ยินดีเลยค่ะ ไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนนะคะ ของเราก็จัดส่งได้สบายนะคะ เพราะว่าทางร้านของเรานะคะ บริการจัดส่งด้วยนะคะ บริการ Flash Express นะจ๊ะ Flash Express จ้า ตรวจสอบได้ตลอดเส้นทางเลยนะคะ มาเลยจ้า นี่ค่ะ แถมไปให้ด้วยนะคะ กระเป๋าผ้าขาวม้าน่ารักน่ารักนะคะ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ ขอมอบเป็นของขวัญ Happy New Year ให้กับคุณพี่วีระชัยนะคะ จากจังหวัดยะลาด้วยนะจ๊ะ ใส่เข้าไปให้ในถุงนี้นะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็สั่งเข้ามาได้เลยนะคะ อยากตัดเสื้อกับทางร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ แอดไลน์นะคะ MALI 0416 หรือว่าโทรเข้ามานะจ๊ะ 0890416008 ได้เลยค่ะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะ ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ มาได้เลยจ้ามาได้เลยจ้า ของเรานะคะ ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ จัดส่งสินค้านะคะ ทุกวันนะคะ รอบ 16 นาฬิกานะคะ คุณลูกค้าค่ะ ถ้าสินค้ามีอยู่แล้วนะคะ คือจัดส่งสินค้าเลยนะ จัดส่งสินค้ารอบ 16 นาฬิกานะคะ รวดเร็วทันใจจ้า แต่ถ้าเป็นงานสั่งตัดนะคะ จัดส่งสินค้าภายใน 7 วันนะคะ หรือว่าเป็นผ้าพันคอ ผ้าคลุมไหล่ของขวัญของฝากนะคะ ถ้ากรณีแบบว่ายังของยังไม่ถึงอะไรก็จะแจ้งคุณลูกค้าก่อนนะคะ ว่าจะจัดส่งเป็นพรุ่งนี้หรือว่าอีกกี่วันอย่างนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าก็ทักเข้ามาพูดคุยสอบถามก่อนได้เนอะอยากได้สินค้ารุ่นไหนแบบไหนนะคะ ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีแล้วก็เต็มใจให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะไงวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะ คุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้นุ่มด้วยนะจ๊ะ ขอบพระคุณทุกการติดตามเลยค่ะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ